ก็ถือว่ามีโอกาสถือว่ามาเที่ยวหาพี่แล้วกันเนาะ ถือมาก็เดี๋ยวส่งค่ารถน้ำมันรถเล็กๆน้อยๆน้ำใจเล็กน้อยจากพี่จอนนี่
ครับ ครับ
นะก็ถือว่าคนไทยด้วยกันคนอีสานด้วยกัน
ครับ
ดูแลกันไปก็เดี๋ยวคืนนี้พี่จะดูแลที่หลับที่นอนให้
ครับ
อะไรยังไงล่ะมาตั้งแต่กี่โมงแล้วคิง
มาตั้งแต่บ่าย 3 โมงมั้ง
ฮะ
บ่าย 3 โมงอ่ะ
บ่าย 3
บ่าย 3 โมงรอพี่อยู่อะผมก็เลยไม่กินข้าว
มาทำอะไรวะ
แล้วอะไรวะ
เขาเอาข้าว
นครพนม
มาจากไหน
นครพนม
แล้วเอาข้าวให้เขากินยัง
กินแล้วครับ
กินแล้วเนาะ
ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับมาจากไหนครับอะไรยังไงเนาะครับ
มาจากนครพนมครับ
ฮะ
มาจากนครพนมครับ
ขออนุญาตสัมภาษณ์หน่อยเนาะคุยกันหน่อยเนาะ มาจากที่ไหนเนาะ
นครพนมครับ
นครพนม
ครับ
กินข้าวมายังครับ
กินแล้วครับ
กินแล้วเนาะมาตั้งแต่กี่โมง
มารอพี่ตั้งแต่4 โมงกว่าครับ
4 โมงเย็น
ครับ
มารอพี่
ครับ
มารถอะไรนี่
รถมอไซค์ครับผม
มอเตอร์ไซค์ขี่มาจากไหน
ขี่มาจากนครครับ
ขี่มาจากนครพนมเลย
ครับ
โอ้โหกี่กิโลวะเนี่ย200 กว่ากิโล300 กิโลอยู่อำเภออะไรครับ
อยู่อำเภอเมืองครับผม
อำเภอเมือง
ครับ
ถอดหน้าหน่อยได้ไหม ชื่ออะไรครับมีบัตรไหมขอดูบัตรหน่อย
ชื่อวินครับ
ฮะ
มาวิน
แล้วอะไรนี่กระเป๋าอะไรนี่
กระเป๋าเสื้อผ้า
ฮะโอ้มาเป็นกระเป๋าเสื้อผ้าเลย
ครับ
มาวินภูโยธา103 หมู่ 10ท่าค้อเมืองนครพนม มาทำอะไรน้องมีอะไรมายังไง
ว่าที่มาขอ
ฮะ
อยู่นำครับ
ขออยู่ด้วยมันไม่มีที่อยู่แล้วแต่คือ นะต้องเข้าใจพี่แต่พี่จะให้ค้างสักคืนอยู่ มาถึงดึกขนาดนี้แล้วแต่ข้าวกินแล้วใช่ไหม
ครับ
ตอนนี้พี่ก็ ให้ค้างแล้วกันเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเดินทางกลับ
ครับ
กินข้าวกินน้ำพักผ่อน นะไม่ใช่อะไรหรอกมันตอนนี้คือทุ่งนาพี่มันไม่มีที่พักที่พักมันไม่เพียงพอ อย่างนี้วันนี้นะเมื่อวานพี่ก็รับมาอีกหนึ่งคน เห็นบอกว่าจะขอนอน2 คืนค่อยกลับ นี่นอนเต็นท์พี่ก็ไปซื้อเต็นท์มาหลังละ500 กว่าบาท
ครับ
ซุ้มไก่พี่ก็ทีมงานมือน้ำพี่เขาพักกันเต็มไปหมดแล้ว
ครับ
อาคารด้านหลังมันก็เต็มไปหมดแล้ว ถ้าพี่มีที่พักเพิ่มอ่ะพี่ไม่มีปัญหาหรอกนะแต่มันก็คือหนึ่งในส่วนเรื่องค่าใช้จ่ายดูแลเราแล้วก็ค่าอาหารการกิน ค่ารายจ่ายรายเงินดงเดือนอะไรอีกเดี๋ยวจะว่าไม่ให้เงินใช้อีกนะ
ครับ
มันจะมีปัญหา ก็เป็นว่า มาก็ พักสักคืน
ครับ
แล้วพรุ่งนี้ก็เดินทางกลับไปสู้ชีวิตใหม่
ครับ
ไปตั้งต้นใหม่นะ พี่เป็นกำลังใจให้
ครับ
มีหลายๆคนก็เข้ามาแบบน้องนี่แหละ
ครับ
ทุกวัน พี่ก็ส่งค่ารถกลับทุกวัน ก็มีเฉพาะที่อยู่ก็มีได้แค่4 คนห้องเดียวเขานอนห้องเดียวกันนะเนี่ย
ครับ
4 คนนอนแบบแน่นๆเลย ห้อง3 เมตรคูณ4 เมตรมันก็นอนหันหัวไปทางเดียวกัน4 เมตรก็หาร4ล็อกละเมตรที่นอน
ครับ
เบียดกัน ไม่ใช่ว่าพี่ไม่นั่นนะ จริงๆอ่ะรับได้
ครับ
แต่ถ้ารับแล้วมันทำให้น้อง อยู่แล้วไม่รู้จะต้องทำอะไรอ่ะมันไม่เกิดประโยชน์มันยังมีคนที่เขาต้องการอยากหารับเราทำงานอีกเยอะ
ครับ
อยากทำไหมพี่ฝากให้อยากไปทำงานไหม
อยากครับ
อยากไหม
ครับ
อยากทำถนัดเรื่องอะไร เกี่ยวกับอะไรชีวิต ประสบการณ์ชอบอะไร หรือได้ทุกอย่าง
ได้ทุกอย่างครับ
ได้ทุกอย่างเนาะมีเบอร์มือถือไหม
ครับ โทรศัพท์กับผมบ่มีครับ
ฮะ
ผมบ่ได้มีโทรศัพท์ครับ
ไม่มีโทรศัพท์
ครับ
ไม่มีโทรศัพท์แล้วคันเขาจะติดต่อยังไงเนี่ยมี FC พี่เผื่อเขาดูเนี่ยเผื่อเขาจะติดต่อไปทำงานด้วยเนี่ยอย่างวันนั้นเห็นไหมมาขอให้พี่หางานให้วันเดียวเขาก็ได้เลยตอนนี้ก็อยู่มหาชนะชัยจังหวัดยโสธร
ครับ
ช่างสี
ครับ
เขาถนัดมาทางช่างสีอู่รถ
ครับ
วันเดียวพี่ก็ฝากงานให้ได้เลยเขาโทรมา
ครับ
ติดต่อมาจากมหาชนะชัยยโสธร
ครับ
อย่างเราอ่ะ <coughs> อยากทำงานไหมล่ะจะฝากให้
อยากครับ
อยากให้ติดต่อเราได้วิธีไหน
ทาง Facebook ครับ
Facebook ชื่ออะไร เอาไมค์ติดไหมไมค์คอ
นักศึกษาวิชาเสือเพิก
อะไรนะ
นักศึกษาวิชาเสือเพิก
อะไรนะ
นักศึกษาวิชาเสือเพิก
นักศึกษา
ครับ
วิชา
เสือเพิก
เสือพื้อ
ครับ
<laughs> แปลว่าอะไรวะเสือพื้อแปลว่าอะไร
เสือเพิกในละครนะครับ
อ๋อ เฟซบุ๊กนักศึกษาวิชาเสือเพ้อเนาะ
ครับ
เผื่อมีพี่ที่ใจดี
ครับ
ที่เขาให้โอกาสอยากเอาน้องไปทำงานด้วย
ครับ
ผมก็ฝากหน่อยนะครับกับอีกหนึ่งชีวิตนะครับเนาะ ก็เข้ามาขออยู่กับผมนะครับจริงๆแล้วผมก็พร้อมจะต้อนรับอยู่แล้วนะฮะวันนี้ก็เฮ้ยแต่เบื้องต้นเขาได้กินข้าวแล้วใช่ไหมโต้งนี่ เชษเขาได้กินข้าวยัง กินข้าวเลยเนาะ พี่รับได้นะแต่ตอนนี้ห้อง มันไม่มียังพอเลย
ครับ
คือถ้าจะให้อยู่แบบลำบากมันก็เป็นบาปเป็นกรรมพี่แต่ก่อนห้องมันเพียงพอ
ครับ ครับ
ตอนนั้นอะแต่ตอนนี้ศิลปินนักแสดงพี่เขามาอยู่เข้าใจไหมทีมงานถ่ายทำตัดต่อ production เขาอยู่กันแล้ว
ครับ
แต่ก่อนห้องมันว่างเยอะพี่ก็ให้อยู่มารับพี่ไม่ซีเรียส
ครับ
ข้าวน้ำอะไรพี่ให้กินอยู่ได้ก็อยู่อยู่ไม่ได้ก็ไปแค่นั้นเอง
ครับ
ถ้าพี่แต่ตอนนี้ที่พักมันไม่เพียงพอแล้ว
ครับ
พี่ก็เลยรับไม่ได้
ครับ
พอรับไม่ได้ก็ถ้าจะเอาไปยัดเข้ามันก็ทำให้ เราคนมาอยู่อึดอัดลำบาก
ครับ
อีกอย่างตอนนี้ทุ่งนาพี่ก็ มันอยู่ในช่วง low season ด้วยมาตรการ
ครับ
ของทางประเทศมันก็เลยไม่สามารถที่จะ แบกรับพวกเราได้ นะแล้วมันไม่มีงานอะไรมากพอในเวลานี้
ครับ
4 คนเขาเอาอยู่กับอีกพนักงาน ร้านกาแฟคาเฟ่อะไรของพี่อยู่นะก็เป็นกำลังใจให้แล้วกัน
ครับ
นักศึกษาวิชาเลยนะ
วิชาเสือเพิก
เดี๋ยวเป็นว่าเดี๋ยวเขาติดต่อเดี๋ยวมีคนติดต่อทักเฟซไป
ครับ
มีคนเขาอยากได้งานเยอะ คือเถ้าแก่บางบริษัทเนี่ยเขาต้องการพนักงานเยอะมาก
ครับ
เข้าใจไหม แต่มันอยู่ที่ว่าตัวน้องเนี่ยจะเลือกงานหรือเปล่าเลือกที่อยู่ที่กินหรือเปล่านะ แต่อย่าง4 คนเนี่ยเขาอยู่กันแบบไม่เคยมาร้องขออะไรพี่นะ อยู่ไอ้โต้งไอ้เชษอะไรอุตรดิตถ์หรือพิษณุโลก โอเล่ ME2 คิงดำเงี้ย
ครับ
ตั้งแต่พี่รับมาอยู่ไม่เคยว่าพี่ครับผมนู่นนี่นั่นเขาอยู่กันแบบ แต่พี่ก็ไม่นั่นหรอกก็เต็มที่กับน้องๆทุกคนเนาะก็เอาเป็นว่าวันนี้เดี๋ยวเรื่องนอน โอเล่คิงดำ หาที่นอนให้เดี๋ยวไปเอาเต็นท์ อีกหนึ่งหลังให้ไปนอนกับอีกคนหนึ่งอะที่พี่ซื้อให้อะ หรือไม่ก็เดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวพี่ไปพาหาที่นอนแล้วกัน
ครับ
เนาะ
ครับ
หาที่นอนและกินข้าวถ้าหิวก็บอก
ครับ
มีตังค์ติดตัวมาไหมนี่
มีครับ
มีอยู่เนาะ
ครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ส่งค่าน้ำมันรถแล้วกัน ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวคงจะมี FC ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เขาใจดีจะติดต่อน้องอีกทีแล้วกันเนาะ
ครับ
อยากจะรับไว้อยู่ก็รับก็ไม่รู้จะอะไรภารกิจพี่ช่วงนี้ก็ยุ่งไม่มีเวลาได้ปกครองดูแล
ครับ
หากไม่ได้ปกครองดูแลกลัวเกรงว่าจะเกิดปัญหาเพราะลูกร้อยพ่อพันแม่มาอยู่ด้วยกัน
ครับ
พี่ช่วงนี้พี่มีงานเข้าหน่อยงานว.5นะแล้วก็งานภารกิจและรวมทั้งธุรกิจตัวเองนะเข้ามาอย่างวันนี้ก็กลับมาเนี่ย 4 ทุ่มกว่าแล้วนะ ลูกสาวก็มารอรับลูกพ่อพี่อย่างนี้ เอาเป็นว่าเป็นกำลังใจให้แล้วกันได้อะไรกินกันต้ง ฮะ ทอดไข่พัดพักในกินของเขาอยู่บ่
กินแล้วครับ
ฮะ
กินแล้วครับ
กินเนาะ
ครับ
ได้ฝากดูแลความสะอาดแถวนี้ด้วยนะเว้ยนะ อย่าให้มันรกมากนะ จัดเก็บจัดกวาดหน่อย อะไรกระติกข้าวอะไรทำไมไปอยู่ตรงนั้นนะ อ่ะก็ขออนุญาตถ่ายคลิปไว้เป็นหลักฐานแล้วกัน
ครับ
นะเก็บความทรงจำไว้พี่จะไม่รู้จะปล่อยคลิปหรือไม่ปล่อยก็อีกทีนึงเพราะพี่ก็ถ่ายอย่างนี้ทุกวัน
ครับ
มันวันละ ถ่ายได้ไม่หมดก็ให้โอเล่ถ่ายไว้อยู่ที่โอเล่จะปล่อยไม่ปล่อยก็อีกเรื่องนึง
ครับ
อยู่ที่แอดมินพี่จะปล่อยไม่ปล่อยก็อีกเรื่องนึงเนาะ
ครับ
ก็พี่ก็อย่างนี้แหละ ก็ขอเป็นกำลังใจให้น้องนะ
ครับ
ก็ถือว่ามีโอกาสถือว่ามาเที่ยวหาพี่แล้วกัน
ครับ
เนาะ ถือมาก็เดี๋ยวส่งค่ารถน้ำมันรถเล็กๆน้อยๆน้ำใจเล็กน้อยจากพี่จอนนี่
ครับ ครับ
นะก็ถือว่าคนไทยด้วยกันคนอีสานด้วยกัน
ครับ
ดูแลกันไปก็เดี๋ยวคืนนี้พี่จะดูแลที่หลับที่นอนให้
ครับ
นะถือว่ามาพึ่งบุญญาบารมีองค์ปู่ย่าถือว่ามีโอกาสมาเที่ยวหาพี่จอนนี่แล้วกัน ในส่วนที่จะ งานต้องขอโทษจริงๆตอนนี้งานพี่ไม่มีให้รับรองรับ และก็ที่พักพี่ยังไม่เพียงพอ
ครับ
นะ มันก็เลยจะทำให้เกิดปัญหาตามมานะก็เป็นกำลังใจให้ผมขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านทั่วประเทศที่เข้ามาชมคลิปครับขอเป็นฝากติดตามทีมงานผมน้องๆผมทุกคนด้วยครับสวัสดีครับ